สวัสดีตอนเช้าด้วยค่ะเพื่อน เพิ่งจะกิน breakfast เสร็จกะมาแพ็คของเนาะแฟนสุกำลังจะเอาของขึ้นรถเนาะเดี๋ยวสุก็เช็คเอาท์เสร็จแล้วก็จะกลับกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันเบิ่งดูว่าแฟนสุตอนกลับเพิ่นจะพาแวะหม้องใดแน่หรือจังไดหรือว่ากลับถึงบ้านเลยเอ้ยหรือว่ากลับไปบ้านพ่อบ้านแม่เลยห้องพ่อห้องแม่ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็จะกลับพร้อมกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะเพื่อนๆเพิ่งเช็คบิลออกมาด้วยค่ะเพื่อนประมาณ 10 โมงเช้า
Maybe you can see
มีแต่หมอกค่ะเพื่อนนี่ด้านหน้าสุดนี่ก็จะเป็นภูเขาเนาะค่ะเนาะภูเขาแบบใหญ่มากบอกว่านี่พากันขับรถมาเบิงอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเพื่อนนี่นี่ค่ะนี่ไกลที่สุดเลย แต่มันมีหมอกมันเห็นบ่ชัดเนาะค่ะเนาะเนี่ยจ้าเดี๋ยวไปกันต่อเนาะเรื่อยค่ะเพื่อนเห็นบ่เมื่อกี้สุดท้ายไกลๆเนาะอันเนี้ยใกล้ๆลูกเนี่ยเป็นลูกที่ใหญ่แต่ว่ามันหมอกมันบังเบิดค่ะเพื่อนให้เพื่อนๆได้เห็นกันด้วยค่ะอาจจะบ่ยาวเบิ่งความสวยงามเด้อเพื่อนๆเด้อสะออนหลายอยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นเบิ่งพุ่นนะเราจะพาถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะถนนทั้งถนนเส้นทางที่สุมาเด้อค่ะเพื่อนเขาจะเป็นมีแต่ภูเขาได้เห็นแต่ภูเขาสวยงามทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนนี่ใหญ่เบิ่งเบิ่งต้นไม้ต้นนี้เนาะมันหนาวหลายมันจะออกเป็นดอกเห็ดอะเห็นบ่นั่นคือความหนาวของทางเหนือเนาะค่ะเพื่อนบ่มีสัญญาณค่ะเพื่อนนี่กำลังหาสัญญาณอยู่ขับรถมาบ่มีสัญญาณเลยเสียงนกเสียงธรรมชาติเบิ่งบรรยากาศหมอกค่ะเพื่อนนี่แต่หมอกฝนตกเนาะค่ะเพื่อนก็เลยบ่ได้เห็นวิวงามๆเลยค่ะนี่ค่ะภูเขาที่มีหิมะสูงๆค่ะ แต่ว่ามันแนมบ่เห็นเพราะว่าฝนมันตกเนาะค่ะเนาะหมอกตลอดทางเลยค่ะ หยุดตกแล้วค่ะก็พากันจอดรถ เข้าห้องน้ำเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศอะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ ตอนนี้อะฝนมันตกเนาะค่ะเพื่อนตอนแรกว่าจะไปเบิ่งภูเขาใหญ่สวยๆค่ะ แต่ว่า ฝนตกก็เลยจะเปลี่ยนเส้นทาง แม่สูเราเปลี่ยนเส้นทางครับ เพื่อที่จะตรงไปบ้านเลยค่ะ จะบ่ได้ผ่านภูเขาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝนมันตกเฮาบ่เห็นก็เลยกลับบ้านเลยดีกว่า ออกเดินทางมาได้สักพักหนึ่งฝนก็ตกอีกแล้วค่ะเพื่อนเอ้ย ได้บ่ได้ภาพงามๆ ให้เพื่อนได้เบิ่งเลย เพื่อนเบิ่งฝนที่ตกลงมามันก็จะไหลตามทางมาเห็นบ่ แล้วก็มาเป็นแม่น้ำอยู่ด้านขวามือเนี่ยค่ะ เห็นบ่เพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเบิ่งเบิ่ง เป็นน้ำตก ทุกเส้นเลย
Look at that one.
Yeah, that one is a big one. เพื่อนเบิ่งน้ำตกเห็นบ่ มันไหลมาจากภูเขา บางคนก็จอดรถถ่ายรูปกันเพื่อนเห็นบ่นี่ มันจะมีจุดให้ถ่ายรูปเป็นบางจุดอะค่ะ มันจอดรถยาก แต่ว่าฝนตกเนาะพ่อปู่แม่ย่ามาเขาก็บ่อยากจอดรถเนาะ คือแม่น้ำที่มันไหลลงมาจากภูเขาแล้วมาร่วมตัวกันเนาะค่ะเพื่อน
Oh, look at that.
เห็นบ่ค่ะเพื่อนนี่แฟนถูแล้วจอดรถให้ถ่าย
My goodness.
นี่ค่ะ
Just think, Tony, you
ก็มาจากภูเขาเนี่ยค่ะ
Oh,
นี่ค่ะ
You must have did all these journeys in your wee white car when you had it.
ภูเขาใหญ่ที่อยู่ข้างในแนมบ่เห็นเลยค่ะเพื่อน จริงๆแล้ว มันยางสวยเลยนะสองลูกใหญ่ๆอ่ะ
It's maybe stop the first time.
เออ นี่ค่ะ เบิ่งดูกลับกลายเป็นแนมบ่เห็นเลยมันเป็นเหมือนฝนพายุมาค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่ ไปก็ ลอยลับไปหน่อยนึงค่ะเพื่อน ตอนนี้บ่โดนก็จะถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนแล้วก็มื้ออื่นก็จังจะเดินทางต่อค่ะ แม่น้ำของร็อกโรแมนเนาะ กว้างมากๆเลย ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วค่ะเพื่อนโรงแรม ตรงแถวแถวร็อกโรแมนเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยว อีกชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่าแล้วค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่
Mm-hmm.
I got one.
Smashing, lovely.
Okay,
Thanks.
Yeah, eating.
Right. Oh, it's piping hot. Oh, it smells lovely.
Smells so good.
She's out first. Who's on first? What's on second?
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 5 ของการพักผ่อน holiday เนาะค่ะเนาะ วันเพิ่งจะออกมาจากบ้านพ่อแม่ค่ะเพื่อนกะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ อังกฤษนะค่ะเพื่อนสตาฟฟอร์ดเนาะค่ะเนาะหมองที่สุดอยู่ กะออกมาจากบ้านแม่แม่ก็สิให้ <laughs> ไปเที่ยวนำกันหลายมื้อ กับยามใดเราหายยามนั้นล่ะค่ะเพื่อน ก็เดี๋ยวเดินทางกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวฮอดบ้าน ก็ ขับรถไปชมบรรยากาศกันไปเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่า โทนี่ขับรถตลอด5 ชั่วโมงมาสกอตแลนด์5 ชั่วโมงไปสกาย แล้วก็5 ชั่วโมงกลับมาสกอตแลนด์แล้วก็5 ชั่วโมงกลับสตาฟฟอร์ดเพื่อนเราขับรถแบบโอ้ ขนาดสูนั่งซื่อๆสูยังเมื่อยเลยอะ เนาะเดี๋ยว ไปฮอดหม่องสถานที่สวยๆก็ จะเอา ภาพสวยๆมาฝากเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวพ้อกันค่ะ จะฮ้อนบ่ละบ้านเพื่อนเอ้ยหิมะตกอีกแล้วไหมออกมาได้แป๊บเดียวเอง หิมะตกเบิ่ง ขออย่าให้ตกแฮงเด้อ อยู่ในรถบ่มีอีหยังเฮ็ดพี่น้อง <laughs> เบิ่งพุ่นน่ะหิมะ หิมะเหมือนหนักขึ้นหนักขึ้นค่ะเพื่อนเอ้ย หลายเลยเบิ่งพุ่นน่ะ หนักบ่พอแถมลมแฮงต่างหาก โอ้ ฝนตกหิมะตกเรียบร้อยแล้วบรรยากาศกะกลับมาสู่เป็นปกติค่ะเพื่อน เหลืออีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านสุเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะได้ถึงบ้านกะ ค่อย จังว่ากันเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ดีใจจังเลย